เอาแต่พี่รีบนะเดี๋ยวแต่พี่รีบ โอเคไหม
ไม่ต้องวิ่งค่ะเดินเดี๋ยวมันจะล้มค่ะ ปลอดภัยไว้ก่อน
สวัสดีค่ะ niniไร่ณิลชาค่ะ วันนี้นี่กับน้องน้ำแข็งก็จะพากันมา ย้ายต้นหอมนะคะ
นี่
นี่เลยค่ะ นี่ก็จะ ขุดน้องไปปลูกที่หลังบ้านนะคะ ที่ทำแปลงไว้แล้วนะคะ นี่เลยก็ขุดได้เท่านี้นะคะ ทำไมดูเหมือนโดนตัดนะคะ ก็เพราะว่านี่เอา ลำต้นของน้องไปทำอะไรนะส้มผักค่ะ คั้นใส่กับ กระหล่ำปลีค่ะ กระหล่ำปลีต้นหอมนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ เปรี้ยวแบบเปรี้ยวมาก เป็นการทำครั้งแรกค่ะ แต่ว่าน้องก็แตกขึ้นมาไวมากๆเลยนะคะ ก่อนที่นี้จะลงแปลงนี้ก็ พรวนดินนิดหน่อยนะคะ แล้วก็แยกหัวของน้องค่ะ แยกต้นน้องนะคะ แล้วค่อยลงปลูกค่ะ นี่เลยก็ทำแบบนี้วนไปนะคะ แปลงตรงนี้ตอนแรกนี้ปลูกสลัดนะคะ เป็น Green Oak Red Oak ค่ะ หว่านเมล็ดแบบเมล็ดงอกดีมากๆ คือแบบร้านนี้งอกดีมากเลยค่ะ โอ้โห ตอนแรกก็คิดว่าจะได้กินสลัด Green Oak Red Oak แล้วก็ส่งให้แม่นะคะ โอ้ยที่ไหนได้ค่ะ น้องหมานะคะ เฮงเฮงกับตังตังจ้า ตอนกลางวันพากันมานอนแปลงผักแม่นะ แล้วก็มาขุดแปลงกุหลาบแม่ก็ไปเลยค่ะ สองต้น เละหมดเลยนี่เลย เหลือแค่นี่เลยค่ะ ต้นกระหล่ำปลีนะคะ แล้วก็เรดโอ๊กนิดหน่อยนะคะ นี่ก็เลยโอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวก็หาอะไรมาปลูกนะคะ ก็เลยจบที่ต้นหอมของเรานั่นเองค่ะ ก็พรวนดินทั้งแปลงเลยนะคะ แล้วก็แยกต้นหอมที่เขาติดมาด้วยกันนะ นี่ซื้อมาต้นละ ยี่สิบบาทนะคะ กับคุณยายที่ตลาดนัดค่ะ แล้วก็มา ปลูกลงแล้วน้องก็ขยายเป็นกอแบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้ก็คิดว่าเออปลูกไว้หน้าบ้าน กลัวว่าน้องจะแบบยืนต้นแก่นะคะ เพราะว่ามันเข้าหน้าแล้งแล้ว แล้วก็รดน้ำดินไม่ค่อยซึมนะคะ เพราะว่าดินสวนหน้าบ้านเป็นดินแบบ รดยังไงก็ไม่ค่อยซึมต้องรดเยอะมาก รู้สึกเปลืองน้ำมากๆเลยค่ะ นี่ก็เลยย้ายน้องดีกว่าให้น้องได้เติบโตสวยงามกับดินตรงนี้ แล้วเราก็จะปรุงดินใหม่แล้วก็หมั่นพรวนดินให้น้องค่ะ น้องก็จะได้แตกยอดแตกใบงามๆค่ะ นี่เลยค่ะ โอ้ยภูมิใจมากๆเลย ปลูกต้นหอมดูสิคะ แล้วถ้าน้องแตกมาอีกทีนี้ก็จะเอาไปทำส้มผักเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าน้องอร่อยมาก ต้นน้องอ่อนกรอบมากๆเลยนะคะ เอาไปทำส้มผักกับกะหล่ำปลีนะคะ สุดยอดมากๆเลยค่ะ การทำครั้งแรกของนี้ แล้วก็เป็นการปลูกผักเองนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ กุหลาบหอมมากทุกคน